สวยมือสั่น กับชุดคัน Daiwa ไกด์ฟูจิประกบคู่กับรอก ตัวใหม่ โคตรหล่อ นี่ต้องหันด้านนี้ทีละนิดตืด
เฮ้ยนี่มันอาบู
อย่าพูดดูดดูดเสียงตืดอ่าวนกลับมานะคะ นี่ โหหล่อจริงหล่อจัดนะคะสำหรับลูกค้าที่เรียกร้อง เรียกร้องชุดคัน Daiwa แบบเอาแบบ top ขึ้นมาหน่อยนึงนะคะสำหรับลูกค้าที่แบบตกเป็นแล้วโปรแล้วนะคะอยากได้แบบ
อ่า อยากจะได้ชุดดีหน่อย
ชุดมีงบประมาณขึ้นมาหน่อยนะคะไกด์ฟูจินี่จัดเจ้าตัวนี้ไปเลยจ้ะ แหมเหนียวหรือเปล่าเหนียวหรือเปล่า เอาให้สุดมันต้องขนาดนี้ไหมเนี่ย อุ้ย อ่าเราจะไม่บอกสเปคเราจะงัดก่อนนะคะ เอาสองมือเลยได้ไหม
อ่ะมา
เพราะชุดนี้หนูบอกเลยว่า หล่อจนกรีดร้องอ่ะ หล่อจนกรีดร้องมีทั้งหมุนซ้ายและหมุนขวานะคะเลือกด่วนนะคะคันมีเวทเดียวอย่างที่แจ้งนะคะเวทแปดสิบเจ็ดนะคะหกฟุตหก แปดสิบเจ็ดคัน Daiwa ไกด์ฟูจินะคะ มันหล่อจริงๆอ่ะอ่ะ
และสีมันโคตรเข้ากันเลยนะครับสีดำฟ้า
เอ้ย
นี่งัดคู่งัดคู่อันนี้เป็นคันสองท่อนนะครับดูสิมันไร้รอยต่อเลยนะครับ อย่างโหดอย่าง โหด
power lift ดีมากบอกเลยนะคะ ชุดนี้พิชิตช่อนแน่นอนนะคะชะโดหายห่วงนะคะ จัดคู่กับรอกกูต้า เอ็ม สาม ตัวใหม่
น่า ตัวใหม่ล่าสุดตัวนี้เป็นตัวปีสองพันยี่สิบเอ็ดเลยนะครับเนี่ย
นี่ นี่น้ำหนักเบรกต้องเจ็ดกิโลนะคะรอบ เจ็ดจุดสอง ลูกปืนสแตนเลสนะคะสามบวกสองนะคะ spool ลื่น
นี่ spool ทรงวีนะครับแต่งให้เรียบร้อย
knob แต่ง knob knob อาบูแบ็กแม็กชัดๆนะ
นะแขนเป็นแขนแบบก็เอาเป็นว่าสเปครอกเนี่ยเทียบตัว สองพัน เลยนะครับส่วนคันถ้าไม่ได้จัดโปรโมชั่นนะครับอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาท แต่ตอนเนี้ย
ฮะ
เราจัดโปรโมชั่นคันอยู่นะครับเหลือ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบบาท แต่ว่าลูกค้าเนี่ย request กันมาเยอะพี่ผมอยากได้เป็นชุดครับผมอยากได้เป็นชุดผมก็เลยเอาจัดให้สักหน่อยละกันนะครับ แต่ปัญหาก็คืองบต้องอย่าเกิน สามพัน โอ้โห
ผัดไทยเราก็จัดให้สิจ้ารออะไร
นี่
โอ้โห
นี่เทพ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 
หัว คิดดูดิ คันใดว่า มาสิจ้า งัดกี่ครั้ง่ก็ยังได้ท่านี้
นี และปลายเขาไวมากนะครับตัวนี้ครับ
เนี่ย
เซนส์เขาดีมาก
ไร้รอยต่อมากเลยนะคะพี่ ถ้าไม่ผิดคิวแบบสายขาดคันกระแทกหลังคาเนี่ยหนูไม่กลัวอะไรเลยนะกับคันเนี้ย
อ่า คือถ้าตกปลานี่ไม่กลัวกลัวส่วนมากจะสายขาดแล้วหรือปลาหลุดนะครับกระแทกต้นไม้มากกว่า
เออ กลัวอย่างอื่นมากกว่าอ่ามาแย่งราคากันเลยดีกว่า
อ้าว
ไม่ต้องมีอะไรเยอะเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงเพราะว่าของเขาดีอยู่แล้ว
เอางี้เอางี้ เอางี้นะคันตัวนี้นะครับมันมีโปรอยู่นะครับถ้าใครอยากดูรีวิวคันอย่างเดียวย้อนกลับดู อี พี ที่แล้วได้เลยนะครับคัน หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบบาทบวกค่าส่งหนึ่งร้อยบาทนะครับทั่วประเทศไทยส่วนรอกใครซื้อแยกนะครับผมจัดให้ตัวพิเศษไปเลยเก้าร้อยเก้าสิบบาท
นี่สัตว์ ฮะ
รอกอย่างเดียวนะครับเก้าร้อยเก้าสิบบาทบวกค่าส่งห้าสิบบาท
พี่คะอาบูแบ็กแม็กนี่หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบนะคะ
นะฮะ อาบูแบ็กแม็กนี่ถึงกับตัวสั่นไปเลยนะครับเจอตัวนี้เข้าไปอ้าวแต่ถ้าซื้อเป็นชุดซื้อเป็นชุดนะครับเอางี้คันมัน
ตัวสับ
หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทใช่ไหมบวกรอกเก้าร้อยเก้าสิบ บวกค่าส่งอีกหนึ่งร้อยห้าสิบมันจะตกอยู่ประมาณ สองพันแปดร้อย สองพันเก้าร้อย
ไม่ได้
อ้าว ผมคิดไป สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท
ฮะ
สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งแถมสายเอ็นด้วยแถมสายเอ็นเจแปนไปซ้อมเคลี้ยงก่อนเอาไปซ้อมเคลี้ยงก่อน
เฮ้ย
อ่า
เอางี้ชุดนี้เราขอเรียกมันว่าชุดคัน Daiwa ไกด์ฟูจิคู่รอก เอ็ม สาม นะคะ
อ่า
อ่า สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเราอยากได้หมุนขวาหมุนซ้ายจัดด่วนนะคะจำนวนจำกัดนะคะจำนวนจำกัดคันก็ใกล้หมดรอกก็รอกก็ได้มาไม่เยอะนะคะสเปคนี้ในงบสองหกเก้าศูนย์แถมเอ็นพร้อมตกจะไปพิชิต
เอาเป็นว่า
หมายลกแค่ไหนช่อนเดินนงเดินหนอนผิดคิวเกิดเจอชะโดอยากงัด งัดได้ให้สุด ไร้รอยต่อ
อ่า
คัน Daiwa เนี่ยหนูบอกเลยนะ ตามหา แบบเนี้ย มานานมากนะคะถ้าเป็นพวกรุ่นเก่าอ่ะความเบาเขาจะไม่ได้ขนาดนี้ที่เมื่อก่อนหนูเคยรีวิวเลโกน่าลืมมันไปได้เลยค่ะ
โอ้โหลืมไปเลยครับตัวนั้น
ลืมไปเลยแบงค์คนละเรื่องเลยตัวนี้ดีกว่าเดิมเยอะนะคะ พัฒนาแล้วดีไซน์โคตรหล่อพอประกบคู่กับรอกปุ๊บ แล้วข้อสำคัญคือรอกเขามีหน่วงแม่เหล็กนะคะมือใหม่ก็ตีได้นะคะ
อ่าบอกเลยว่าใครที่คิดว่าชุดนี้นี่แปดเก้าพันไม่ถึงครับ ผมบอกได้เลย
เอาง่ายๆว่า ได้ของไปอ่ะไลค์ทุกคนนะคะติดท้ายรถได้เหลือแค่นี้
นะถ้าไม่บอกว่าคันสองท่อนไม่มีใครรู้นะครับตะกี้งัดให้ดูเนี่ยนึกว่าท่อนเดียว
เออ เนี่ย
ไร้รอยต่อจริงๆ
เหลือ นะเก็บท้ายรถสบายๆนะคะ คุณแฟนไม่รู้ว่างๆแอบไปปุ๊บหย่อนกกยางเดิน เดินดีดเลยจ้าความยาวหกฟุตหกเนี่ยมันจะเป็นความยาวมาตรฐานเนาะเวลาเราไปแบบเดินข้างทางอะพี่อยากจะไปตีแบบปึ๊ดข้างริมคลองข้างอะไรเล็กๆอย่างเงี้ยเดินดีดเดินอะไรอย่างเงี้ย ท่ามันได้
อ่ามันไม่ยาวเกินไปนะครับมันไม่ติดพื้นนะ
นะ ท่าเออมันไม่ยาวเกินไปนะ เวลาเราดีดอย่างเงี้ยท่ามันได้นะใครอยากจะไปซ้อมตึ๊บปั๊บท่าไหนอยากปวดเอ้ย
นะช่วงนี้เขาฮิตตีสคิปปง skipping นะครับชุดนี้สามารถตีได้เลยเพราะมันเป็น weight weight แบบอเนกประสงค์
ใช่ หล่อๆนะคะ อ่ เมื่อกี้
นี่ดูความลื่นรอกนิดนึง
เมื่อกี้เอาขึ้นมายังไม่ได้เปิดหน่วงเลยลองเปิดหน่วงให้ดูว่าพี่ครับตีสี่สิบเมตรถึงไหม เอามาก็มาดิครับ
หวดกระจุยอะครับตัวนี้
เออแต่เราต้องฝึกตีนิดนึงด้วยนะครับไม่ใช่เราไปใส่สาย พี อี ถักสีรุ่นแบบ
เก่าๆ
ม้วนละร้อยห้าสิบ
คือสาย พี อีต้องบอกนิดนึงนะครับบางคนที่ชอบประมูลในเว็บมาอะไรอย่างเงี้ยม้วนแปดสิบร้อยหนึ่งคือเส้นเขาใหญ่นะครับมันทำให้เราตีได้ไม่ไกล
โอ้ยตุยเลย อ่า ไม่ใช่ว่าของไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะก็ดีอ่ะแต่ถ้าเกิดเราเอามาแล้วเราตีไม่ออกบางคนตีไม่ออกอ้าวไปแก้เรื่อง
อ่า ไปเปลี่ยนรอก
ไปเปลี่ยนรอกไปเปลี่ยนคัน
หาว่ารอกไม่ดี
ไปแต่งลูกปืนจริงๆเปลี่ยนสายก็จบแล้วจ้ะ
เออ ใช่ความจริงแค่เปลี่ยนสายให้เป็นยี่ห้อดีขึ้นคุณก็ตีไกลแล้วครับ
เปลี่ยนสายชีวิตจบค่ะนะ
นี่ให้ดูความสวยระดับ Full เอช ดี หนึ่งรอบสีโคตรเข้ากันครับชุดนี้
นี่
ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่ามีไม่ถึงสี่สิบชุดนะครับฉะนั้นรีบเลย
แล้วข้อสำคัญคือ
รีบด่วนฟูจินะครับรองรับสาย
ฟูจิไกด์ แค่ไกด์อย่างเดียว
เอ็นและก็สาย พี อี
ชุดไกด์ฟูจิอย่างเดียวก็เกือบพันแล้วค่ะพี่ที่เหลือคือของแถม
ก็ถึงบอกว่าความจริงอ่ะคันตัวนี้ถ้าไม่ลดก็
เอามา
สองพันห้าร้อย ครับมันเหมือนซื้อคันแถมรอกไปเลยชุดนี้ครับ
อืม อ่าครบชุดพร้อมส่ง สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท
อ่า
ชอบหมุนซ้ายสั่งหมุนซ้ายชอบหมุนขวาสั่งหมุนขวาไปเดินเกียร์นอนออกกระพงข้างบอ กริบกริบ นิ้วเกี่ยวได้สบายสบายนะคะหล่อๆนะคะอย่าลืมนะคะชุดคัน Daiwa ไกด์ฟูจิคู่รอก เอ็ม สาม นะคะ
อ่า
อ่า สั่งเข้ามาก็แจ้งชื่อรุ่นมาด้วยนะคะดูคลิปไหนกันมานะ
ไม่งั้นก็ครอปรูปมาเลยนะครับเพื่อความรวดเร็ว
ใช่ ป่ะ ด่วน
ถ้าชอบทั้งซ้ายทั้งขวาก็เอาสองอันได้นะครับไม่มีปัญหา
ก็มีนะครั้งที่แล้วเขาก็สั่งกันอย่างนี้นะที่มันหมดไวๆอ่ะ
เออ
ชุด colorful ก็ขายดีนะคะแต่อันนั้นก็จะเป็นสเปคเริ่มต้นเนาะ
สเปคล่างหน่อยสำหรับคนเพิ่งเริ่มนะครับ
อ่า medium medium แต่ถ้าเกิดอยากจะแบบ full course แล้วนะคะขึ้นมาแบบจริงจังตกจริงจังแล้วรู้แล้วว่า light แน่นอนชุดนี้จบแน่นอนค่ะ
อ่าโอเควิธีสั่งซื้อเหมือนเดิมนะครับ crop รูปให้ติดชื่อหรือติดรูปสินค้าและทักเข้ามาที่ Facebook Fanpage หทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้าได้เลยนะครับเลือกซ้ายเลือกขวามาให้เรียบร้อยนะเพราะว่าช้ามันหมดนะครับมีไม่ถึงสี่สิบชุดผมบอกได้เลยว่าซื้อชุดนี้นะเหมือนซื้อเหมือนซื้อคันราคาเต็มอะแต่ผมแถมรอกแถมสายเอ็นให้นะครับ
ลูกค้าชอบบอกว่าแม่ค้าร้านเนี้ย
เออ
ชอบเกาเกาด้ามให้ดูก็เนี่ยค่ะดิ้นขนาดเนี้ย
สองพันหกร้อยเก้าสิบบาทรวมส่ง
นะ เดินนงเดินหนอนมันค่ะพี่นะ
อ่าโอเค
ปะจบ งับ
เชื่อ